เป็นที่ทราบกันดีเนาะนะครับสำหรับเครื่องยนต์หม้อน้ำในบ้านเราเนี่ยนะครับหรือว่าระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ยนะครับรุ่นที่สองเนี่ยก็คือ เอ็ม ที เอ็กซ์ รุ่นที่หนึ่งแล้วนะแดงนะครับ เอ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนาะใครเคยใช้ก็คงจะรู้ดีนะครับเอาละนะครับวันนี้ไม่อยากจะคุยเรื่องระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับแต่อยากจะคุยเรื่องวาล์ว ATAC นะครับ ATAC มาสั่นนะครับมันทำงานยังไงนะแดงนะครับมันทำงานอาอาจจะไม่คุ้นเคยเหมือนที่เราเคยเจอเนาะนะครับถ้าเราเจอในรถสปอร์ตบ้านเรานะครับก็คือเมื่อรอบเครื่องถึงจังหวะใดจังหวะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับวาล์วไอเสียจะเปิดนะครับเนาะเปิดเพื่อที่จะให้ไอเสียเนี่ยนะครับที่หลังจากเผาไหม้เรียบร้อยมันทะลักออกทางท่อไอเสียว่าอย่างนั้นนะครับแต่สำหรับ เอ็ม ที เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม ที เอ็กซ์ เนี่ยเมื่อนะครับเมื่อรอบเครื่องยนต์นะครับถึง หกพันห้าร้อย รอบทันทีทันใดเนี่ยนะครับวาล์วจะถูกปิดลงนานปิดลงเพื่ออะไรนะครับปิดลงเพื่อที่ให้ไอเสียเนี่ยนะครับเนาะพร้อมกับ ไอ ดี ในจังหวะ overlap เนี่ยนะครับพุ่งออกไปพุ่งออกไปพร้อมกันเลย <laughs> เนาะปิดไปพร้อมอ่าปิดปุ๊บ หกพันห้าร้อย รอบปิดปั๊บนะครับแล้วก็ไอเสียก็พุ่งออกไปนะครับตามกลวัตการทำงานนะครับเออมันแปลกเนาะนะครับรุ่นอื่น หกพันห้าร้อย รอบเขาจะเปิดนะเขาจะปิด <laughs> เขาจะปิดสิมันถึงจะถูกนะครับเออเขาจะปิดนะรุ่นอื่นนะแต่ เอ็ม ที เอ็กซ์ นะครับเขาจะอ่าเขาเรียกว่าเขาจะปิดเอาจักปิดจักเปิดเลี่ยงเอาเด้อนะครับ <laughs> โอเคนะครับเอาเป็นว่าเนาะ เอ็ม ที เอ็กซ์ นะครับสิ่งดีๆที่เราได้เจอก็คือเรื่องของความเป็นนะครับอมตะนะครับหรือว่าความเป็นตำนานนะครับก็คือเรื่องของการระบายความร้อนนะครับด้วยน้ำนะครับเป็นรุ่นที่สองรองจาก เอ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับส่วนระบบวาล์วไอเสียนะครับเนาะระบบวาล์วไอเสียก็จะแตกต่างจากรุ่นอื่นก็คือเมื่อเครื่องยนต์ถึง หกพันห้าร้อย รอบนะครับตัววาล์วนะครับชุดของวาล์วเนี่ยนะครับกลไกวาล์วจะถูกปิดนะครับเนาะจะแตกต่างจากรุ่นอื่นเมื่อ หกพันห้าร้อย รอบเหมือนกันเนี่ยนะครับเขาจะเปิดนะครับเออแตกต่างกันอย่างถือว่าสลับขั้วเลยเนาะอ้าวโอเคครับ